ครับสวัสดีพี่น้องชาวเกมเมอร์ที่น่ารักทุกๆคนวันนี้ช่อง kookkaigaming ของเราก็มานำเสนอเกมอีกเหมือนเดิมนะครับเนี่ยเกมนี้ชื่อเกม Skyfall Chaser เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด Battle Royale นี่ก็อยู่ในหน้าเลือกตัวละครหรือเปล่า เลือกได้แค่ตัวเดียวเหรอหรืออะไรซีซั่นหนึ่งนี่ skin เขาเลือกอะไรไม่รู้นะไปครับโอเคก่อนเลยอ๋อนี่มาแล้วมาแล้ว ดูก่อนมีอะไรบ้างอ๋อตอนนี้มีอยู่4ตัว ตัวละครโอ้ภาพสวยอยู่นะครับเนี่ยพี่น้องนี่ของเราได้ตัวผู้หญิงมาก่อน1คน weapon โอ้นี่อาวุธเพียบเพียบเพียบเลยครับนี่ดูกันก่อนนะ ดูอาวุธกันก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าไปเล่น เพราะเป็นแนวเอาชีวิตรอดแบบ Battle Royale นี่เริ่มทำการจับคู่แล้ว ใช่หรือเปล่า ครบหรือยัง ทีมกี่คน3คนเหรอ
Keep pace, kids.
ปั๊บ เรากดตกลงกันแล้ว3คนครบครับ เซนเซอร์ grenade rocket โอ้แต่ละตัวน่าจะมีโล่มี skill ใช้ด้วยนะ อะไรบ้างไม่รู้ครับไม่เข้าใจเดี๋ยวเข้าไปดูในตัวเกมกันเลย
Dropship is ready. Good luck.
โอ้โหพุ่งมาจากยานแม่แล้วครับ
We'll jump on my signal.
Jump ใครเป็น jump master เป็นคนกระโดดเราเหรอ
This is what I pay for.
ไป
Get going.
โดดเลยไม่คิดมากโอ้โห เดี๋ยวขึ้นพื้นเดี๋ยวตั้งค่าดูดิ กราฟิกได้หรือเปล่าดูภาพมันแปลกๆ ส่งแล้ว น่าจะเป็นโอ้โหที่เครื่อง เขาตั้งให้เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ
There's an open contract to collect Starlight. We've got to get the target amount before any of our rivals do.
Voice Music Graphic
Get to work.
High Frame rate Frame rate Frame rate High เอา High ทุกอย่างนะครับมัน ไปครับโอ้โหไงภาพใช้ได้อยู่เลยนะครับเนี่ย พวกเราอยู่ไหนเนี่ยพวกหายหาพวกก่อน มุมมอง เปลี่ยนได้หรือเปล่าไม่น่าจะเปลี่ยนได้หรือน่าจะเป็น แบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งแบบนี้ครับเนี่ยเป็นแบบ FPS เนาะ ไม่มีแร่อะไรไม่รู้อะแร่อะไรไม่รู้
I'm reloaded.
เก็บก่อน เพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ยหาคนยิงดีกว่าเราไป อาจจะเจอบอทแต่บอทนะครับเนี่ย ไม่ได้ตั้งค่าปุ่มอะไรนะครับเนี่ยมาก็มาเล่นกันเลย ปืน striker เก็บปุ๊กนี่ คือปืนอะไร sniper นี่ว่าโอ้โห ไป นี่จุดแดงๆนี่ไงมีคนยิงเรามีคนยิงเรา โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห เคยใช้แต่ gyroscope ไม่ได้ใช้ gyroscope ใช้ไม่เป็นเลย <laughs> ก็จะออกแนวไก่ๆหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะขอเข้าตั้งค่าก่อนมีไหมเนี่ย gyroscope camera control joystick button pick ไม่มีเหรอ Edit layout sensitivity มันมีไหมเนี่ย gyroscope เนี่ย โอ้โหไม่มีนี้เรียบร้อยเลยนะครับเล่นไม่เป็นเลยผมอะ มีอะไรมีปืนแบบ โกนไหม SMG ก็ยังดี ไปตามเพื่อนไปดีกว่าโอ้โห ให้ดูบรรยากาศ เฉยๆนะครับเนี่ ย
Kid gloves are coming off.
โอ้นี่ skill ใช้ได้แล้วเตรียมใช้ skill แล้ว วิ่งตามเพื่อนดีกว่า
I'm detecting some big starlight energy signatures running around down there.
ทำอะไรได้บ้างเนี่ยอ้าวปีนได้ด้วยนี่มีให้ปีนด้วยโอ้
Check your map. I don't want to tell you how to do your job,
มาชั้นสอง
but it'd be good if you support the big earners on your crew.
โอ้โหปืนอย่างเท่เลยอะ แจ๋วเลย
I've got an armor recharger. I'd better use it.
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน หาเพื่อนก่อน เฮ้ยเราจะไม่ออกจากที่นี่กันเลยหรือไงเพื่อนโอ้ เราจะอยู่ในนี้ใช่ไหมเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลดูเพื่อนฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อนเป็นอะไรเนี่ยมนุษย์ตั๊กแตนเหรอฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหล ปีนได้ไหมโอ้ปีนได้ครับ ครับพวกกราฟิกอะไรก็ดูยังไม่เท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะต้องรอดูเขาพัฒนาต่อไปก่อน พูดถึงก็ ใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยเหมือนกัน เกมนี้ สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนว FPS นี่คืออะไร
Starlight Absorber's useless at this distance.
เราก็ยังไม่รู้หรอกครับว่า ทำอะไรได้บ้างนี่มีวงแดงๆนี่น่าจะเป็น Red Zone
Rivals are able to track your buddy's giant starlight energy signature.
เพื่อน เราไปถึงไหนแล้วเนี่ย หาเพื่อนไม่เจอแล้ว
Things could get dicey.
เหมือนมาวิ่งเล่นเลยครับเนี่ย เหลือกี่คนก็ไม่รู้ศัตรูเพื่อนก็ไม่พาออกไปไหนสักที ถือว่ามาเสพบรรยากาศแล้วกัน จึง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 
Loading up.
เจครับเจปืนเจปืน ไปเพื่อน เพื่อนเราเป็นมนุษย์ตั๊กแตน
Your crewmate's holding a lot of starlight and everybody knows about it.
โอ้เพื่อนเราวิ่งเร็ว
It'd be a good idea to watch over them.
จริง ตั้งค่าอะไรผมยังไม่รู้นะว่าตั้งยังไงก็เลย บอกไม่ได้ครับเนี่ย พอโหลดมาก็เอามาแนะนำกันเลย เพื่อนเราก็วิ่งไปไหนกันบ้างก็ไม่รู้เนี่ย เจอตัวเจอตัว นี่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  นี่จะบอดจะ
Transfer bays are go.
บอด
You should be able to use them to send me some starlight again.
นี่อุ้ย
Need a hand here.
อุ้ยคนไม่ใช่บอดโอ้ พี่น้องโจไก่เลย ไม่ใช่คนไม่ใช่บอดคน โอ้โห เสียชีวิตไปในบัดนาว โอ้ เกิดใหม่ด้วย
I'm coming in hot.
เกิดใหม่เกิดใหม่เกิดใหม่ เกิดที่คน ชุบเรากลับมาแล้วโอ้โหอะไรเนี่ย มีคนด้วยเหรอเนี่ย โอ้ ไอเราก็นึกว่ามีแต่บอทแต่มีโอ้ยปืนทองเลยอะ เจ๋งเว้ย
My sensors are tracking the biggest earners on the map.
คือปืน อะไรเนี่ย
One of them's on your crew. Watch their back, would you?
เฮ้ย นี่ร้องเหมียวเลยอะร้องเหมียวเลย นี่ ซ้ำเลยเราหน่วยซ้ำ
I'm reloaded.
โอ้ปืนเขามีแต่เจ๋งๆนั่นเลย ไปตามเพื่อนไปได้สักคิวไหมเนี่ย เหลือ31คนเหรอตอนนี้ ตายแล้วก็เหมือนเพื่อนชุบมานะชุบมาแล้วมั้งเนี่ยเบอร์2ใช่ไหม อ๋อ มาอ๋อเนี่ยเพื่อนลงมาแล้ว
The lens drone is on its way. The transfer window will open in 30 seconds.
ไปตามเพื่อนไปครับ
Rivals are able to track your buddy's giant starlight energy signature. Things could get dicey.
ช่วงนี้ก็ยังไม่มีเกมแนว Battle Royale แบบนี้ออกมาสักเท่าไหร่ครับช่วงนี้
The lens drone is on its way. The transfer window will open in 10 seconds. The lens drone is on its way.
ก็ เป็นอีกหนึ่ง ทางเลือก
The transfer window will open in 5 seconds. 4.
ผมเห็นตัวเกมอะไรก็ยัง ไม่ค่อย
Yo, transferring now.
เข้าใจเท่าไหร่ครับ ผมจะเริ่มเล่นเนาะ ก็ยังบอกไม่ได้ ว่า
There is no better feeling than a starlight transfer.
มีตัวมาเพื่อนมีตัว มามีตัวมา
The transfer bay will now reboot.
ว่าแวบๆเห็น ยังไง เห็นแล้ว
Initiating rapid run.
นี่ โดนไปดิโดนเราไปดิเรียบร้อย
Got him. Biggest earner down.
เห็นไหมโอ้โห skill แจ๋ว ล่ะ
Big score.
เอ๊ มาอีกตัวนึงแล้ว นี่อันนี้บอทของแท้แน่นอนอันนี้บอทของแท้แน่นอน ไอ้บอทของแท้แน่นอนบอทของแท้แน่นอน
There's a Skyfall on its way.
โอ้มาอีกแล้วมา
I'll pinpoint the location as soon as I can.
อีกแล้ว
I'm reloaded.
The Skyfall's landing zone has been revealed.
ยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะพูดถึงตัวเกมยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ยังเหมือนแรกๆหน่วงๆอยู่ พอเล่นได้พอเล่นได้อยู่
Armor around my ankles. It's recharger time.
เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ สนุกนะครับ เกมเขาเพิ่งเปิดก็จะว่าอย่างว่าแหละ เพิ่งเปิดหรือให้ทดลองเล่นก็ไม่รู้เหมือนกันครับเนี่ยกราฟิกก็เลยยัง พอได้พอได้ครับเนี่ยเดี๋ยวดูบรรยากาศนะดูบรรยากาศโอ้ยไง บรรยากาศดูท้องฟ้า อ๋อ อยู่จ้องหน้ากันเอ้ยเพื่อนชายอะไรกระบองนะเพื่อน ฮัลโหลฮัลโหล
The Skyfall is here!
ฮัลโหลฮัลโหล ยืนยิงกันซื่อๆ แล้วมันน่าจะเป็นบอทอยู่แล้ว
Mag's on.
เพื่อนก็เอาอะ เพื่อนเอานะ
I took out the top earner. That's what I like to see.
บนตรงครับ เออ เพื่อนมาเว้ย
Oh, hey, update. You're now a biggest earner, so now everyone's gonna come after you.
All eyes on me.
เพื่อนในทีมวันนี้แลเหมือนเขาจะเล่นเซียนแล้วเนี่ย แต่เพื่อนเป็นพิ้วก็เหลือเกิน เพื่อนผิวมากเลย เฮ้ยเฮ้ยออกนอกวงเหรอ โอ๊ย โอ้ย เรดโซนอ่ะ คืออะไรเอ่ย
Rocket Rain is loaded up.
โอ้ยกี่ชีวิตเนี่ย โอ้โหยาวเหลือเกิน เพื่อน
Skyfall's done. Go see if there's any new starlight.
โอ้เพื่อนเราอยู่ในนั้นเหรอ โอ้ตก โอ้ my god ตกครับพี่น้องตก โอ้เพื่อนใส่กันใหญ่เลย เพื่อนใส่กันใหญ่เลยทันไหมเนี่ยเรา
Enemy's got eyes on me.
Your crew's gonna win this thing. Get after it!
Loading up.
โอ้เพื่อนเล่นกระบองเพื่อนหวดใหญ่เลยเราเล่นปืนเราไม่หวดด้วยหรอก โหนัวเกิน ใครมันก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหอะไรยิงตายยากจังเลย เจ้า เยอะ ไปเยอะไปเยอะ
My sensors are tracking the biggest earners on the map.
ไปเยอะไปเยอะ ไปเยอะไปเยอะไป
One of them's on your crew. Watch their back, would you?
โอ้เรียบร้อยครับพี่น้องโอ้โหเจอคนจริงใช่ไหมเนี่ย ยกตี โอ้ยังรอดอยู่เลยเนี่ย2 นาที เรียบร้อย โอ้แต่แล้วก็มวยมรณากัน ไปเข้าไปที่หน้าเมนูนี่ครับก็ประมาณนี้ครับรูปแบบ gameplay นี่ครับก็เอามาแนะนำกันดูเนี่ยตัวละครสวยครับดูหูดูแสงเงาดิเงาวับ ตอนนี้ก็มีให้เราเล่นละ ที่จะมีอยู่ก็5ตัวนะครับตอนนี้ ก็ประมาณนี้ครับเอามาแนะนำกันดู Skyfall Chaser เกมแนว เอาชีวิตรอดแบบ Battle Royale ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝากเป็นช่องทางเลือกอีกช่องทางหนึ่งสำหรับเกมมือถือด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย